Walailak Connect คุยเรื่องเล็กๆกับเด็กวลัยลักษณ์
สวัสดีค่ะ พบกับสายรุ้งค่ะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่า popular ในหมู่หนุ่มๆมากๆ และเขาก็เป็นส่วนหนึ่งใน ดับเบิลยู Cover Dance ด้วยนะคะ พบกับพี่หวังหงค่ะ
สวัสดีค่ะ วังหงนะคะ จากชมรม ดับเบิลยู Cover Dance ค่ะ
ถ้าพูดถึง ดับเบิลยู Cover Dance เนี่ยก็คงจะเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องการเต้น
ค่ะ
เริ่มเต้นตั้งแต่ตอนไหน
เท่าที่จำความได้ก็ตั้งแต่ป สาม เลยค่ะคุณแม่ส่งเต้นงานโรงเรียนตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีส่งไปเรียนเต้นด้วย
โอ้ก็คือทางครอบครัวสนับสนุนมาตลอด
ใช่ แล้วลุงเริ่มเต้นตอนไหน
ของลุงเนี่ยต้องพูดว่าเราเป็นเด็กที่ชื่นชอบกิจกรรมอยู่แล้ว
ใช่
แต่อาจจะด้วยทางที่ทางบ้านนะคะไม่ได้สนับสนุนเราขนาดนั้น
อืม
เราก็เลยแบบแค่ซ้อมๆเต้นๆเฉยๆก็ช่วงสักปสามปสี่
ก็ไม่เยอะนะ เราก็รุ่นเดียวกัน
อ่ะรุ่นเดียวกัน Gen สิบเหรอคะเนี่ย
<laughs> เจนเจนเก้าค่ะ
ดับเบิลยู Cover Dance Gen เก้า
เจนเก้าค่ะ
อันนี้ Gen สิบ
ค่ะ เจนปัจจุบัน
เคยแข่งงานที่เป็นทางการงานไหนงานแรกบ้าง
งานแรกก็ช่วงประมาณมสองค่ะ แข่งที่ห้าง ถือว่าได้อะไรกลับไปเยอะเหมือนกัน ใช่เพราะเป็นเวทีแรกที่ลงแข่งกับเพื่อน
ได้รางวัลไหมคะตอนนั้น
รู้สึกจะได้ชมเชย
ตอนนี้แข่งถ้าจำไม่ผิดแข่งเต้นจริงๆนะ ลงแข่งก็คือช่วงปห้า
ปห้าโอ้ เด็กนี่นะ
เด็กสิเขาเรียกว่าเด็กที่ไล่ตามความฝัน
<laughs> เด็กจัง อืม
ก็ไปที่ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่ง ไปถึงปุ๊บเขาเขียนเลยว่าเปิดรับสมัครเต้นอุ้ย
ไม่มีทีม
อยากเต้นจังเลย ลงสมัครเลยเขียนเลยชื่ออะไรนะ Pink Teen
พิงจีน
Pink Teen วัยรุ่นสีชมพูมาก
<laughs> เก่งนะเด็กปห้า เก่งภาษาอังกฤษเนาะ
อ๋อแน่นอนค่ะ Google Translate ลงสมัครไปแล้ว
อ่า
เต้นเพลงอะไรวะ
ไม่มีทีม
ไม่มีทีม ไม่มีคนเต้นด้วยรู้ว่าเราโซโล่เลยดี เราก็จะเก๋เกิน
อ่า
ก็เลยลองไปชวนเพื่อนมาดูแบบ
อืม
เอ้ยเนี่ยเต้นกันไหม เพื่อนที่แบบเขาเป็นติ่งด้วยกันอะไรอย่างนี้ เพลงแรกที่เลือกบูมบายาแบล็คพิงค์เป็นลิซ่ามาตั้งแต่ป
อืมแบล็คพิง
ห้า
เนาะชีวิตติ่ง
ชีวิตติ่ง แล้วพี่หวังติ่งไหม
ติ่ง
เจนไหน
เจนสอง Girl Generation
เก๋มาก มีวงไหนอีกไหมแบบที่เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ติ่งขนาดนั้นก็ได้อาจจะเพียงแค่แบบเอ่อฟังเพลงชื่นชอบเพลงสไตล์วงเขาอะไรเงี้ย
อืมถ้าเป็นช่วงมอต้นก็จะชอบ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
เคยออดิชั่นไหม
เคยคิดจะออดิชั่นแต่ว่าไม่ดีกว่า
โอ้ยทำไมอ่ะตอนนั้น
เพราะว่าน่าจะน่าจะเรื่องการเดินทางด้วย
อืม
ใช่
แล้วถ้าพูดถึงออดิชั่น บี เอ็น เค แล้วเราก็ปัดตกไปใช่ไหม เคยออดิชั่นค่ายเพลงเกาหลีไหม
อืมอันนี้ไม่เคยค่ะแต่ว่าจะมีค่ายเพลงที่เขาทาบทามมาให้ไปออดิชั่นแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเพราะรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะเอาการเต้นมาเป็นอาชีพขนาดนั้นอยากเก็บไว้เป็นแค่งานอดิเรกมากกว่า
อ่าก็คือยังมีอาชีพอื่นที่อยากทำอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค นี่อยากเคยคิดอยากไปออดิชั่นมาก ช่วงที่แบบว่าค่ายเพลงเกาหลีเขามาเปิดออที่ไทยใช่ไหม อยากคิดแบบอยากไปออดิชั่นมาก ขอแม่แล้วแม่ก็ไปทำไมไม่เอาเหมือนเขาก็ยังมองว่าวงการ
อืม
K-pop T-pop มันยังไม่ได้พัฒนามากไงตอนนั้นช่วงมต้นมั้ง
ใช่ใช่ โลกยังไม่เปิดกว้างมาก
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากเต้นทำไมเขาถึงไม่สนับสนุน
อ่า
ขอพี่สาวพี่สาวก็ไม่ให้เราก็เลยแบบโอ๊ยถ้าเราเขาไม่ให้ออดิชั่นเราก็ตั้งทีมกันเองไหม
อ่า
เออก็ตั้งทีมกันเองอยากรู้ว่าทีมที่ตั้งตอนมต้นน่ะทีมชื่ออะไรมาจากโรงเรียนไหน
เออ
คู่แข่งปะเนี่ย
ชื่อทีมอะไรวะนึกไม่ออกอ่ะ
คุณนั่นคือจุดเริ่มต้นของคุณเลยนะคุณหวังหง
หลายสิบปีแล้วค่ะ <laughs> เป็นสิบปีแล้วเนาะ
ไม่ก็มาจากจุดเริ่มต้นนะที่เต้นตอนนั้น
อ่าก็ฟอร์มทีมกับเพื่อนในโรงเรียนสตรีทุ่งสงค่ะมาจากสตรีทุ่งสงนะเด็กทุ่งสงเนี่ย
เด็กทุ่งส่งเหรอนี
เด็กที่ไหน
่ เด็กในเมืองเด็กหน้าเมือง
ที่ไหน โรงเรียนอะไร
โรงเรียนดังย่านหน้าเมืองกัลยาณีศรีธรรมราช
จ้าคู่แข่งกันนะ
คู่แข่งกันเราคู่แข่ง
คู่แข่งโอเน็ต
ก็ฟอร์มทีมตอนมต้นก็ช่วงนั้นที่ถ้าเต้นบ่อยๆเลยนะก็ได้ฟอร์มทีมกันช่วงมต้น
อืม อืม
แล้วก็พอมาช่วงมสามก็โควิด
อืม
เราก็เลยไม่ได้เต้นแล้วก็ไม่ได้เต้นยาวอีกเลยจนปะปลายบ้างช่วงมปลายแล้วพี่หวังล่ะแบบเต้นบ่อยไหมช่วงมัธยมอะไรเงี้ย
มัธยมออกงานบ่อยมากเพราะว่าเป็นทีมเต้นประจำโรงเรียนเลยแล้วก็ถ้ามีงานก็คุณครูก็จะติดต่อมาให้ไปออกงานตลอด
อืม แล้วอยากรู้ว่าถ้าตัวเองชื่นชอบการเต้นเนี่ยทั้งที่มออื่นละกันก็มีเรื่องของเอกไอดอล
อืม
ทำไมตัวเองถึงไม่อยากไปเรียนอะไรอย่างนั้นล่ะ
ก็สาเหตุที่เลือกเรียนที่นี่ก็เพราะว่าหนึ่งคืออยู่ใกล้บ้านแล้วก็เป็นคนติดแม่มากแบบว่าก็กลับบ้านทุกอาทิตย์เลยไปหาแม่
อ๋อ ก็คือจะกลับไปหาแม่ทุกอาทิตย์เลยถ้าว่างใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วใครเป็นคนแนะนำเรื่อง
ชมรมอืมก็มีรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าที่ว่ารู้จักกันก็บอกว่าจะมีการเปิดออดิชั่นนะก็เลยลองมาออดิชั่นดู
ชมรมใช่ อืม เป็นไงบ้างแบบเล่าประสบการณ์ช่วงตอนนั้นให้หน่อยว่าแบบรู้สึกยังไง
ก็ จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะเข้าเพราะไม่ได้ตั้งใจจะเข้าตั้งแต่แรก
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าคือไม่ได้ชอบชอบเต้นแต่ไม่ได้ชอบถึงขั้นว่าอยากมีชมรมหรืออยากจริงจังเพราะว่าคิดว่าอยากกลับบ้านทุกอาทิตย์แต่ว่าพอได้ลองเข้ามาอยู่ในชมรมก็รู้สึกว่า ก็ไม่อยากกลับบ้านเลยทุกวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนในชมรมแล้วก็สนิทกับคนในชมรม
อืม
ก็อยู่ห้องชมรมก็ซื้อข้าวไปกินชมรม
คือตอนนี้เราดันเป็นคนที่ใช้ชีวิตกับชมรมไปแล้วอ่า
ในชมรมใช่ชมรมเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วตอนนี้ค่ะ
แล้วคือด้วยความที่เราก็อยู่ชมรม cover dance เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อยากรู้เรื่องการแบ่งเวลาของพี่หง
อืม
ว่าพี่หวังหงเนี่ยมีการแบ่งเวลาเรียนเวลาซ้อมยังไงบ้างเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจัดการตัวเองยังไง
ถ้าเป็นเรื่องการบ้านก็จะรีบเคลียร์ให้เสร็จภายในวันนั้นเลยจะไม่แบบปล่อยให้ค้างแล้วก็อ่านหนังสือก็จะอ่านช่วงพักซ้อมห้านาทีสิบนาทีก็หยิบมาอ่าน
อืม
ใช่แล้วก็
ใช้เวลาเป็นประโยชน์มาก
ก็มีถ่ายงานถ่ายแบบตัดงานก็ส่วนมากจะทำช่วงค่ำก่อนนอนแล้วค่ะศิลปศาสตร์อิงเรียนไม่หนักมากแต่ว่าจะต้องอาศัยการอ่านเองเรียนด้วยตนเอง
อืม อืมก็คือเน้นเรื่องพวกความจำ
หนักพอสมควรค่ะ ใช่ก็ต้องฟังเยอะๆอ่านเยอะๆพูดเยอะ
อืม เน้นพวกมันจะเป็นพวกทฤษฎีเหรอคะ
ๆส่วนมากก็ทฤษฎี ก็มีพูดสื่อสารจริงด้วยแล้วก็ก็ไม่ได้คิดว่าไม่น่าจะหนักเท่า ดี ซี เอ็ม นะคะ
ดี ซี เอ็ม ไม่ได้หนักพวกทฤษฎีหรอก ดี ซี เอ็ม เนี่ยจะหนักพวกแบบปฏิบัติมากกว่าใช่เพราะว่ามันเป็นการแบบเน้นการทำงานจริงๆแบบ
ออกงานจริง
ดี ซี เอ็ม เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหลักสูตร digital content และสื่อใช่ไหมคะมันก็จะเน้นพวกแบบทำกราฟิกจริงก็คือจะให้นักศึกษาเนี่ยทำลงมือปฏิบัติจริงๆกับ
อืม อ่า
ห้องปฏิบัติการของเขาเลยพวกกล้องเนี่ยแบบบางทีถ้าเราเรียนทฤษฎีไปมันก็เราก็ไม่รู้อะเราไม่รู้วิธีใช้ใช่
ใช่ไม่ได้ลองจับจริง
เนี่ยคือต้องพูดว่า เราไม่รู้เรื่องกล้องเลย
ๆอ่า
ไม่รู้เลยว่า
ไม่มีพื้นฐานเลยเหรอ
ไม่เลย
ว้าว
มาเรียนเพราะว่าอยากเป็น
มาเรียนเริ่มจากศูนย์
ใช่เรียนจากศูนย์จริงๆแล้วก็เหมือนตอนนั้นใช่ไหมก็เรายังไม่รู้เลยว่า ไอ เอส โอ คืออะไร
ไอ เอส โอ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> Shutter Speed คืออะไรเราไม่รู้เลยแล้วมาเรียนทฤษฎีเนี่ยมัน รู้สึกว่ามันคืออะไรอะเราก็จำชื่ออังกฤษไม่ได้อะไรอย่างนี้แต่พอได้ลองจับกล้องจริงๆอะทางหลักสูตรเขา
อืม อืม
ให้จับกล้องจริงอุ้ยมันก็ง่ายนี่หว่า
อืม
คือก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นหลักสูตรที่เหมาะกับตัวเองเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่ถ้าลงมือทำอะจะทำได้แต่ถ้าให้เน้นทฤษฎีอะทำไม่ได้หรอก
ใช่ อืมจากคนไม่มีพื้นฐาน
แล้วก็ ใช
ใช่ฟังไว้นะคะใครอยากเรียน
่
ดี ซี เอ็ม ก็ไม่มีพื้นฐานก็ยังเรียนได้
ใช่แต่ว่า
<laughs> เพราะเขาสอนทุกอย่างใช่ไหม
ถูกเขาสอนทุกอย่างเริ่มต้นทุกอย่างไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ ค่ะส่วนใครที่อยากเรียนอิงก็ ก็มาเรียนได้นะคะเรามีการพานักศึกษาไปต่างประเทศด้วยเมื่อ ช่วงสิงหาที่ผ่านมาใช่
จริงเหรอไปประเทศไหนมา
ใช่ ไปมาเลเซียค่ะ ไปใช่ไปสื่อสารกับคนมาเลเซีย
มาเลเซีย มันคือมันเป็น activity ของอะไรอะคะแบบไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
ของสำนักวิชาภาษาอังกฤษเลยค่ะ
แบบเขามีเป้าหมายไหมแบบเออเนี่ยอยากให้นักศึกษาไปต่างประเทศเพื่อทดลองใช้ภาษาจริงๆอะไรอย่างนี้
อืมใช่ใช่เป็นการนำภาษาที่เรียนมาไปใช้จริงๆผ่านก็ต้องทดสอบก่อนไปใช่
อืม ก็คือต้องทดสอบก่อน
ใช่มีการสอบ
แล้วถ้า
เอเซก่อนไป
อ๋อแล้วถ้าคุณไม่ผ่านก็คือ
ไม่ได้ไป
ไม่มีสิทธิ์อ๋อโอเค
ใช่ อืม
เออ พูดถึงชมรม ดับเบิลยู Cover Dance มากดีกว่า เข้าไปเนี่ยตอนแรกเรามีความกลัวไหมเพราะลุงอะกลัวมากแบบพี่ๆเขาแบบ
อืม <laughs> เข้าใจ
คือ ด้วยความที่เราน้องใหม่เนาะ
ใช่
ตายละเข้าชมรมไป
หน้าดุกันจัง
ใช่ไหมน่าดูกันจะไม่กล้าคุยกับใครเลย
ใช่ใช่เข้าใจนี่ก็เป็น
ตอนนั้นเป็นไงแชร์ประสบการณ์หน่อย
แต่นั้นก็ ไม่ค่อยช่วงแรกไม่ค่อยได้เข้าชมรมเลยเพราะกลับบ้านอย่างเดียว ใช่เพิ่งมาเข้าชมรมเอาช่วงพฤศจิกาช่วงก่อนคริสต์มาสแล้วก็มีงานคริสต์มาสก็ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าทุกคนหน้าดุหมดเลยชมรมนี้หน้าดุหมดเลยแต่ว่าพอได้เข้าไปจริงๆก็ก็รู้สึกว่าตอนนี้สนิทกับเพื่อนในชมรมมากกว่าเพื่อนในสาขาตัวเอง
อื ม
<laughs> เพราะว่าคุกคีแต่กับชมรมใช่
ก็จริงนะนี่ก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่าพอเราได้เข้าชมรมแล้วอะ
ใช่ อืม
รู้สึกว่าเขาเหมือนครอบครัว
ใช่เพราะว่าเป็นสถานที่ที่คนที่ชอบอะไรเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันมันก็เลย
มากๆอืม
คอนเน็กกันง่ายกว่า
คลิกกันทุกอย่างเลยเหมือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงสไตล์เพลงหรือว่า
ใช่ ใช่ เสื้อผ้าการแต่งตัว
อ่า แล้วยิ่งพอเรามีเวลาซ้อม
ใช่
ที่อยู่ด้วยกัน
ใช่
แทบจะ
เรากินนอนด้วยกัน
เรากินนอนด้วยกันเราใช้ชีวิตหกชั่วโมงอยู่ในห้องชมรมทั้งคืน
ใช่ ทั้งคืน
ใช่ก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวไปอีกแบบเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่า ชมรมเราเนี่ย มันให้อะไรมากกว่าในเรื่องของการพัฒนาทักษะ
อืมอืม
รู้สึกว่ามันอบอุ่นไป
ใช่
มันให้ความรู้สึกกันคนละแบบ
ใช่
พูดงี้ดีกว่า
กับเพื่อนใช่ใช่ใช่
ใช่ เพราะว่า เหมือนยังไงอะเราเข้าชมรมไปใช่ไหมเหมือนตอนแรกที่เราบอกว่าเราเกรงแต่พอไปไปมาๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดีนะ
ใช่ ใช่รู้สึกว่าเขาเป็น safe zone ใช่
ใช่มันก็อีกแบบหนึ่งไปไหนมาไหนก็ไปกับชมรมตลอด
<laughs> ใช่ไม่กลัวเพื่อนแล้ว
ถ้าเห็นเราข้างนอกนะคะ สองคนเนี้ยจะตัวติดกันตลอดพอเราจะไป
ใช่เห็นรุ้งก็เห็นหวังเห็นหวังเห็นรุ้ง
ใช่มีหวังมีลุ้งตลอดไป forever
ใช่เพราะว่าเพราะอะไรคะทำไมเราถึงต้องมาอยู่ด้วยกัน
อ่า ไม่มีคนคบแล้วค่ะ
เพราะเราไม่มีแฟน
รักกันไว้นะคะเพราะคนอื่นเกลียดเราหมดแล้ว
ใช่ คนอื่นเกลียดเราหมดแล้วนะคะ
สวยขนาดนี้เนี่ยอยู่ชมรม
อืม
cover dance
อืม
แฟนไม่ว่าเหรอ
ถ้ามีแฟนก็อาจจะว่าแต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ
โสดเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่
สวยขนาดนี้โสดเหรอ
นั่นนะสิ <laughs> นั่นนะสิคะ
อุ้ยทำไมอ่ะแบบแต่ถ้าตอนเนี้ยถ้าจีบจะติดไหม
ก็ลองดูก่อน
ลองดูก่อน
ก็ใช่ก็ทักมาเลย ไม่ต้องคิดมาก
นี่นะคะ ฟังไว้นะคะว่าใครที่ชอบลองทักไปก่อนบางทีอาจจะ ไม่
อืม
อะไรนะแบบเขาพูดว่าอะไร เอ่อลองทัก ไปคุยก่อน
เรายอมเสรอดูก่อน
อุ้ย เราลองทักไปก่อนเผื่อมัน่จะได้รางวัลของคนที่
ใช ยอมเสรอ
อ่า แบบ
ใช่
รางวัลของคนเสลอนะคะถ้าไม่ได้คบก็
อืม
ไม่รู้เลยจบทุกอย่างจบใช่แต่เราต้องได้ลอง
ก็ไม่เป็นไร ใช่ต้องลองนะคะทุกคน
มีอะไรอยากฝากถึง น้องๆที่ชอบเรื่องการเต้นไหม
ค่ะสำหรับที่ใครชื่นชอบสำหรับที่ใครชื่นชอบเรื่องการเต้นเนี่ยและคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถหรือว่าไม่มีศักยภาพพอเนี่ยก็อยากให้ลองดูก่อนลองพยายามดูก่อนเพราะว่านี่ก็เริ่มจากคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยแต่ว่าก็ฝึกด้วยตัวเองมาตลอดแล้วก็มี
อืม
แรงสนับสนุนจากครอบครัวด้วยในการทำสิ่งที่ชอบก็ก็มาเป็นวังหงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ได้อยู่ชมรม W Cover Dance ใช่แล้วก็สำหรับน้องๆที่อยากเข้าชมรม W Cover Dance เนี่ยก็รอติดตามการประกาศรับสมัครออดิชั่นช่วงกรกฎาคม ช่วงเปิดเทอมใหม่ค่ะ ก็รอติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของชมรม W Cover Dance ได้เลยค่ะ
ส่วนน้องๆหกแปดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าอุ้ยอยากเข้าชมรมจังเลย แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเปิดใช่ไม่มีพื้นฐานแล้วกลัวว่าจะเสียสิทธิ์ในการออดิชั่นไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
ไม่มีพื้นฐาน
เพราะว่าเราอ่ะจะรอให้น้องๆเนี่ยเข้ามาที่มอก่อน
ใช่
เราถึงจะเปิดรับสมัคร ฉะนั้น
ใช่
มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ดับเบิลยู ยู Cover Dance ด้วยกัน
ใช่ มาอยู่ด้วยกันนะคะ
ใช่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่า
<laughs> ใช่
เราพร้อมที่จะต้อนรับน้องๆทุกคน ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่ง เราพร้อมที่จะพัฒนาไปพร้อมๆกันดีกว่าไม่ใช่
ใช่ ใช่เราพร้อมที่จะแนะนำสั่งสอน
อู้ไม่ไม่สั่งสอนสิ
แนะนำให้คำแนะนำ
แล้วก็ปรับปรุงไปพร้อมๆกัน
ปรับปรุงไปพร้อมๆกันใช่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เราก็ไม่ได้ดี
ใช่ เราก็ต้องฝึกซ้อมไปด้วยกันพูดงี้ดีกว่า
<laughs> ไม่ไม่มีใครดีกว่าเราแล้ว
เอาเราดีที่สุด
ใช่เราดีที่สุด
จักรวาลนี้นะคะ ข้างหลังตรงเนี้ย
หมุนรอบตัวเรา
ถูกทุกอย่างเดี๋ยวเราจะขึ้นโลกไว้ให้แล้วเราจะหมุนจักรวาลหมุนรอบตัวฉัน
โลกหมุนรอบตัว W Cover Dance นะคะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็คือทั้งหมดของ Walailak Connect ในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่หวังหงมาก ๆ ที่ได้มาพูดคุยให้ความรู้กับเรา
ใช่
แล้วก็วันนี้นะคะก็เพราะว่าได้พูดคุยกันแบบกรุบกริบกับชมรม
ใช่
ดับเบิลยู ยูตะกะต่อยทั้งเจนเก้าแล้วก็เจนสิบนั่นเองค่ะ
ตักกะต่อย ใช่ วงในมาเองเลยนะคะเนี่ย
วงในพูดได้เหรอคะ
<laughs> วงในพูดได้ค่ะ
วงในสองตัวเอ้ย
จบรายการนี้โดนเรียกไปต่อยเลย
สองคน ชมรมติดต่อหลังไมค์นะคะ ทีนี้เธอไปพูดอะไรในรายการ
หวังหงพูดอะไรออกไป
ใช่ ก็ถือว่าได้พอพูดคุยกันพอหอมปากหอมคอพูดอย่างนี้ดีก่ว่า
ใช
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนหน้า ติดตามชมนะคะว่าจะเป็นใคร
ใช่ เป็นใคร
ใช่บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ตั้งตั้ง
นี่ ดับเบิลยู